สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับพามาอัปเดตไก่ฟ้านะครับผม นี่นะครับตอนนี้ผัดขนกันเต็มหมดแล้วนะครับ สวยมากๆเลยมีคนมาขอแบ่งอยู่นะครับแต่ตอนนี้ ยังไม่ได้ตัดสินใจแบ่งเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวผู้ถ่ายขนเต็มแล้ว แล้วก็มีตัวผู้โกลเด้นหนีไปอยู่ฝั่งนู้นหนึ่งตัวนะครับอ้าวไม่ชัด น่าจะไม่ชัดนะครับ ตอนนี้หมดฤดูผสมพันธุ์ไปแล้วนะครับก็ พอหมดฤดูผสมพันธุ์ก็จะ ถ่ายขนนะครับแต่ตัวผู้คึกนะครับเห็นไหมครับตัวโน้น ไล่ผสมตัวเมียนะครับเดี๋ยวผมจะให้อาหารนะครับ มี น้องไก่ไข่มาอยู่ตรงนี้สองตัว ก็ไก่ฟ้านะครับก็จะเชื่องกว่าที่คิดนะครับบางคนบอกว่าไก่ฟ้าเนี่ย ตื่นตกใจง่ายอันนี้เป็นอาหารไก่พื้นเมืองนะครับ เอาเอาเอาไอ้ไก่นี่มันจะเข้ามา โหกเลย ไก่ไข่มันจะเข้าไปช่วยกิน นี่นะครับ กินกันใกล้ๆเห็นเห็นแบบนี้เลย แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดเชื่องจับได้เหมือนไก่ทั่วไปนะครับ แต่ก็เชื่องนะครับ ตัวนู้นจะลงมาละ นี่เสียงร้องก็จะประมาณนี้ตัวเมียนะครับ ส่วน เยลโล่จะอยู่กรงฝั่งนู้นนะครับก็ให้อาหารไปแล้วนะครับ เอ้าเนี่ยน้องไก่ไข่จ้องจะมา ร่วมแจมด้วยเลยนะครับผมให้ไปอีกที่หนึ่งแล้วนะครับอาหารแต่เขาก็จะเดินทั่วสวนเลยนะครับเดินเล่นทั่วสวนเลย นี่ มาอัปเดตเป็นคลิปสั้นๆนะครับนี่ตัวผู้คึกมากเลยนี่เวลาตัวผู้เขาคึกก็จะทำแบบนี้นะครับเขาก็จะ โชว์ความสวยงาม ตอนนี้คึกมาก พยายามจะผสมตัวเมียนะครับแต่ตัวเมียเนี่ยเนื่องจากหมดฤดูกาลแล้วนะครับก็จะไม่ไข่นะครับก็จะไม่ให้ผสม ไก่ฟ้าจะไข่ในช่วงฤดูแล้งนะครับอันนี้เข้าฤดูฝนมากลางๆแล้วนะครับก็จะ นี่นะครับเชื่องมากๆอุ้ยตกใจตกใจ โอเคนะครับสำหรับคลิปไก่ฟ้านะครับเดี๋ยวพาไปดู yellow ใกล้ๆสักนิดหนึ่ง ไม่รู้จะยอมไหม นะครับ เนี่ยจะมีเสียงอย่างนี้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวพาไปดู yellow ดีกว่านะครับ นี่ก็จะเป็นไก่ฟ้า yellow นะครับ ไก่ไข่มั่วเข้าไปแล้วนะครับเข้าไปอยู่ในกรงไก่ฟ้า yellow โอ้ตายตายตายออกมา ไก่ไข่จะจับง่ายนะครับออกมานี่แหมเนียนจริงๆ โอ้ยแป๊บนึงนะครับกล้องมันจะเสียสายหน่อยพอดีไก่ไข่มารบกวนนะครับ อันนี้ก็เป็นไก่ฟ้า yellow ตัวผู้นะครับอันนี้ก็เป็นไก่ฟ้า yellow ตัวเมียนะครับ แล้วก็มีไก่ฟ้าโกลเด้นหนีเข้ามาอยู่กรงนี้หนึ่งตัวนะครับตัวผู้นะครับ ช่วงนี้ผลัดขนเต็มกันหมดนะครับทั้งโกลเด้นแล้วก็ yellow นะครับ มาอัปเดตนะครับว่าเออยังเลี้ยงอยู่นะครับไม่ได้ เลิกเลี้ยงนะครับถึงแม้จะทำสวนก็ตามเพราะว่าไก่พวกนี้กินน้อยมาก ไม่เปลืองอาหารเลยนะครับหางยาวมากเห็นไหมครับเพื่อนๆหางยาวมากๆ yellow ก็จะไม่ ไม่ดิ้นนะครับ ไม่ตกใจง่ายนะครับเหมือนกับโกลเด้นแหละครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตกันแค่นี้นะครับสำหรับไก่ฟ้า ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ สนใจการเลี้ยงสัตว์การทำสวนนะครับกด subscribe นะครับกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ